สวัสดีค่ะ และสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราก็คือตัวช่วยสำหรับบ้านยุคใหม่ และนั่นก็คือ Huawei Solar Inverter เรียกได้ว่าเป็นหัวใจหลักของระบบ Solar Cell เลยนะคะ ที่จะช่วยแปลงกระแสไฟฟ้าที่ผลิตจากแผง Solar Cell ยุคใหม่ คลิปนี้แพ็กจะมาเล่าให้ฟังนะคะ
หัวเว่ยอินเวอร์เตอร์รุ่น Sun สองพัน ยี่สิบ เค จี แอล กำลังการผลิตไฟ เอ ซี สูงสุดถึง ยี่สิบ กิโลวัตต์ ใช้กับระบบไฟ สาม เฟส เป็นระบบ on grid นะคะ ได้รับมาตรฐาน ไอ พี หกห้า สามารถติดตั้งภายนอกอาคารได้ สามารถดูการผลิตกระแสไฟได้ผ่านแอปพลิเคชัน Fusion Solar ได้ง่ายมาก ๆ เลยค่ะ ที่สำคัญผ่านการรับรองจากกฟผและกฟนเรียบร้อยแล้วค่ะ มาพร้อมรับประกันสินค้าจากหัวเว่ยถึง สิบ ปีเต็มเลยนะคะ
หัวเว่ย Solar Inverter รุ่นนี้นะคะ มีประสิทธิภาพในการทำงาน เก้าสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ระบายความร้อนด้วย heat sink ขนาดใหญ่ด้านหลังสำหรับระบบไฟฟ้า สาม เฟสค่ะ ด้านความปลอดภัยที่หัวเว่ยอินเวอร์เตอร์มีให้มากกว่าอินเวอร์เตอร์ทั่วไป นั่นคือระบบ Rapid Shutdown ค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ หัวเว่ย Solar Inverter ทุกรุ่น สามารถมอนิเตอร์การใช้ไฟฟ้า ผ่านแอปพลิเคชัน Fusion Solar ได้ทั้งหมดเลยนะคะ หากท่านใดสนใจหัวเว่ย Solar Inverter สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลมาได้ที่ ไลน์ at Haco Smart Life เรายินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ